สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้กล้อง Canon EOS 620 เป็นกล้องระบบ Auto Focus นะครับ กล้องนี้นะครับเปิดตัวครั้งแรกในปี 1987 โดยใช้เลนส์ EF mount ซึ่งเป็นเลนส์ที่ใช้ในปัจจุบันได้นะครับ Shutter Speed ตั้งแต่ 30 วินาทีถึง 1/4000 วินาที แล้วก็ ISO ตั้งแต่ 6 ถึง 6004 นะครับ ใช้ถ่าน 2CR5 จำนวน 1 ก้อน ซึ่งถ่านนี้ใช้ทั้งหมดระบบ Auto Focus และการวัดแสงทั้งหมด วิธีการใส่ถ่านนะครับ เหรียญบาทหมุน ใส่ถ่านลงไป กด คราวนี้กล้องก็พร้อมจะใช้งานครับ คราวนี้ด้านบนนะครับ ปุ่มปิดเปิด L คือปิด A คือเปิดนะครับ ปุ่มโหมดสำหรับใช้เมื่อกดแล้วจะเปลี่ยนโหมดการทำงานกล้องจาก M P โปรแกรม TV แล้วก็ AV นะครับ แต่แล้วปุ่มต่อมาจะเป็นปุ่มชดเชยแสง ถ้ากด2ปุ่มพร้อมกัน ก็จะเป็นปุ่มที่ใช้ถ่ายภาพซ้อนนะครับ แต่แล้วตรงนี้คือจอแสดงผล อันนี้ปุ่ม Dial นะครับ ปุ่มชัตเตอร์ คราวนี้ด้านหลังนะครับ เปิดมา อันนี้ปุ่มกรอฟิล์ม อันนี้ปุ่มปรับ Auto Focus มี Single ก็คือออกมาเนี่ยนะครับ Single ก็คือถ่ายโฟกัสครั้งเดียว แต่ว่าถ้าสมมุติเราหมุนเป็น servo ก็คือเวลาจับโฟกัสแล้วหมุนกล้องไปไหน กล้องจะจับโฟกัสตามนะครับ แต่แล้วก็จะมีปุ่ม SC และตั้งเวลา timer ก็คือถ่ายครั้งเดียว ถ่าย continue แล้วก็ self timer อีกตัวหนึ่งก็คือเช็คแบตเตอรี่นะครับ BC ถ้ากดปุ่ม AF กับ SC พร้อมกันก็จะเป็นการตั้งค่า ISO นะครับ วิธีการใส่ฟิล์มนะครับ กดปุ่มและเลื่อนออกมา เปิดฝาหลังใส่ฟิล์มไป แล้วก็เอาหางฟิล์มใส่ลึกหน่อยหนึ่งนะครับ เกินจุดแดง ปิดฝาหลังนะครับ กล้องก็จะเลื่อนฟิล์มอัตโนมัติขึ้นเลขหนึ่ง ก็พร้อมถ่ายนะครับ แต่แล้วการกรอฟิล์ม กดปุ่ม กล้องก็จะกรอฟิล์มกลับมาให้ หลังอย่างนี้นะครับ จะมีตัวอย่างภาพถ่ายที่ถ่ายจากกล้อง EOS 620 และเลนส์ Canon Ultrasonic 3580 นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ แล้วก็ถ้าเกิดถูกใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ